รักโลก รักโลก
รักโลก รักเรา รักคนรอบข้าง ช่วยกันประหยัดพลังงาน เพื่อโลกของเรา
คิดจะประหยัดน้ำ
เริ่มได้
ที่ตัวคุณ
ไฟฟ้ามีค่า งดใช้บางเวลา เพื่อโลกของเรา
อาคารดี มีระเบียบเพียบพร้อมความสะอาด ปราศจากเชื้อโรค
สุขภาพดี
อร่อยจัง
กินได้ทุกวัน
บำรุงอนามัย
อย่าลืมกินผักกันนะคะ
แยกขยะให้เป็นนิด ลดมลพิษให้โลก เราทุกคนทำได้
น้ำมันหยดนี้ทำให้ชีวิตเดินหน้า เพื่อคุณ
เพื่อลูก
เพื่อหลาน
เพื่ออนาคตคนใช้น้ำมันทั้งโลก บางตรง
พุดพุด
คิดจะประหยัดน้ำมัน เริ่มได้ที่คุณ
มาช่วยลดรอยเท้าทางนิเวศกับพวกเรากันนะคะ
เย้